ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะกับภาคเรียนที่2นะคะ มาพบกับคุณครูเพนอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเพนจะมาสอนในหน่วยของโรงเรียนแสนรักนะคะ หน่วยที่ 21 ของเรานะคะ เปิดไปหน้าที่1เลย เห็นไหมคะ หน้านี้เป็นโรงเรียน เรามาโรงเรียนนะคะ เราจะเจอใครบ้างคะเอ่ยหนึ่งนะคะ เราก็จะเจอคุณครูนะคะ อยู่หน้าโรงเรียนของเรานะคะ นักเรียนก็ต้องกล่าวคำว่ายังไงคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แล้วเราก็จะเจอเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เพื่อนๆ เยอะแยะเลย แล้วเราก็ได้มาโรงเรียน มาเรียนหนังสือ มาเล่นของเล่นนะคะ เห็นไหมคะ เห็นแล้วอยากมาโรงเรียนกันไหมคะ อยากมาโรงเรียนกันแน่นอนเลยค่ะวันนี้คุณครูก็จะให้ทำหน้านี้นะคะ ระบายสีโรงเรียนสวยๆของเรานะคะ ต้นไม้ในโรงเรียน ระบายสีคุณครูนะคะระบายสีเพื่อนๆให้สวยงามทำหน้าหนึ่งไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วส่งทางไลน์มาให้คุณครูนะคะ เด็กๆคนไหนยังไม่ได้ซื้อหนังสือให้รีบมาซื้อหนังสือนะคะสำหรับวันนี้คุณครูมีเพลง สนุกๆเพราะๆท้ายคลิปมาฝากนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆ ก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียนโรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนเด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนเด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียนโรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนเด็กๆก็ไม่ซุกซนเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน